สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ postsabuy dot com นะครับ ระบบ Auto Post Facebook กลุ่มแฟนเพจไทม์ไลน์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน การโพสต์เป็นแบบลิงก์นะครับ ครับ ก็ เข้าไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วก็พอล็อกอินอะไรเรียบร้อยก็มาตรงเมนูนี้นะครับ ลิงก์นะครับ ก็ ข้างบนนะครับเป็นลิงก์เว็บที่เราจะคลิกไปนะครับ เวลาเราใส่ภาพไปนะครับ อันนี้ผมได้เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวผมกรอกโหลดไว้เลยนะครับ จะได้เพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ะครับ ก็กรอกประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นลิงก์เว็บ นี้ก็เป็นข่าวสารที่เราจะแจ้งนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่องนะครับ นี่เป็นลิงก์ลักษณะครับ นี่เป็นคำบรรยายใต้ภาพนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมสอนโพสต์ข้อความนะครับ เราสอนสปรินต์ด้วยนะครับ อันนี้ท่านก็สามารถสปรินต์ข้อความได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เสร็จแล้วตรงรูปภาพนะครับ เราก็สามารถสปรินต์ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะโพสต์ลงไปทีละหนึ่งรูปนะครับ ก็ ส่วนสปรินต์นะครับ ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ สปรินต์รูปนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ อัปโหลดที่ไหนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใส่หนึ่งภาพนะครับ นะครับ ภาพแรกนะครับ เราใส่เครื่องหมาย ปีกาก่อนครับ เปิดก่อนครับ เสร็จแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ครับ มันก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ เราจะใส่ภาพที่สอง แล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ครับ คั่นตรงกลาง เสร็จแล้วก็เอาภาพที่สองมาใส่นะครับ แล้วก็ เครื่องหมายปีกกาปิดครับ ถ้าเราพอแล้วแค่สองภาพ แต่ถ้าเราจะสุ่มสัก สี่ห้า ภาพเราก็คั่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ภาพที่สามมาวาง แล้วก็คั่นตัวนี้ไป ภาพที่สี่มาวาง พอแล้วค่อยเอาปีกกาปิดนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะ copy นะครับ อันนี้จะสาธิตแค่สองรูปพอครับ ครับ ก็มาวางตรงนี้นะครับ ครับ สปรินรูปนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเวลาที่จะโพสต์นะครับ ถ้าโพสต์ น้อยๆนะครับ หนึ่งถึงห้าสิบ กลุ่มก็ประมาณสัก สามสิบ วินาทีหรือหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าโพสต์เยอะๆนะครับ ตั้งเยอะๆ ทีละเป็น ยังไงอะ ห้าสิบ กลุ่ม อัพอะครับ ก็ตั้งเวลาให้นานๆหน่อยนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ไอ้ตรงเมนูเวลานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกกลุ่มนะครับ เลือกกลุ่มจะโพสต์ อ่ะ ผมเป็น กลุ่มนี้แล้วกันนะครับ นะครับ พอเลือกกลุ่มเสร็จนะครับ เราก็กด ถ้าเราจะให้มันโพสต์ไทม์ไลน์เรานะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ถ้าจะโพสต์เพจก็ติ๊กด้วยก็ได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็กดโพสต์ครับ รอนะครับ อันนี้เป็นระบบโพสต์ ที่เราต้องเปิดเบราว์เซอร์ทิ้งไว้นะครับ ก็ปล่อยมันทำงานไปนะครับ อ่ะ แบบนี้คือโพสต์ไม่ได้นะครับ ก็จะผ่านครับ แล้วกลุ่มต่อไปนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ มันก็จะข้ามไปโพสต์กลุ่มใหม่ครับ เดี๋ยวตรง พอโพสต์ตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าลิงก์ที่เรากรอกครับ มันคือตรงไหนครับ จะได้เห็นภาพกันครับ บางท่านอาจจะใช้บนมือถือนะครับ หรือสมาร์ทโฟน จะเป็น iPad iPhone นะครับ ก็ไม่ ไม่สะดวกที่จะลองทดลองหลายเที่ยวนะครับ ก็ ดูคลิปจบก็ใช้งานเป็นนะครับ ลงมือได้เลย นะครับ โพสเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แบบนี้ครับ ก็ไปดูครับ อ่ะ มันก็จะได้รูปมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ มาไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ นะครับ เนี่ยครับ ข่าวสารนะครับ ข่าวสารก็คือตรงนี้นะครับ หัวข้อนี้นะครับ แล้วก็ ชื่อเรื่องนะครับ นี่ครับ ระบบก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ดำๆนะครับ เสร็จแล้วก็ลิงก์ลักษณะครับ คือจะอยู่ใต้หัวข้อนี้ครับ เสร็จแล้วตัว คำบรรยายนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ลิงก์นี้ครับ เสร็จแล้วไอ้ตรงเว็บตรงนี้ครับ คือเราใส่เว็บลิงก์เว็บอะไรพอเขาคลิกปุ๊บมันก็จะเข้าเว็บไซต์นั้นทันทีครับ เนี่ยครับ พอเข้าใจกันนะครับ ไม่ยากครับใช้งานง่ายๆครับ ก็ขอปิดไปนะครับ ก็มาดูฝั่งนี้ครับ อ่ะมันก็จะโพสต์ไปเรื่อยครับ อ่ะนี่ครับ ภาพมันก็จะเปลี่ยนมาครับ เรา สุ่มไว้สองภาพนะครับ มันก็จะสลับกันไปนะครับ ข้อความเราก็สามารถที่จะสปรินได้เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ ส่วนวิธีสปรินก็ศึกษาเพิ่มเติมใน Google ได้นะครับ ถ้าใครก็ไม่ หาไม่เป็นยังไงก็ทักมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาข้อมูลให้อ่านนะครับ ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะ ครับ ก็มันถ้ามันโพสต์เสร็จนะครับ หน้านี้ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีโพสต์แบบ กดแล้วมันโพสต์เลยนะครับ เสร็จนี้ก็คือเดี๋ยวจะพูดถึงการตั้งเวลาโพสต์อีกนะครับ ก็ผมเซฟไว้แล้วนะครับ ก็จะโหลดคืนมาครับ เราก็จะตั้งเวลาโพสต์กันนะครับ การตั้งเวลาโพสต์เนี่ยครับ ก็ จะโพสต์ได้สิบกลุ่มนะครับ เหมือนพูดในคลิปที่แล้วนะครับ ครั้งละสิบกลุ่มนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็น เราอาจจะเลือก เผื่อไว้ก็ได้นะครับ นะครับ มาดูนะครับ แล้วผมจะ เลือกกลุ่มโพสต์ก่อนนะครับ อ่ะ นี่แล้วกันนะครับ กลางๆหน่อยครับ ไม่รู้ว่าโพสต์กลุ่มไหนบ้างแล้วครับ สักสิบกลุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สั่งไปสิบสองแล้วกันนะครับ กันเหนียวครับ เผื่ออันไหนมันโพสต์ไม่ทัน มันก็จะมีตัวเลือกให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกวันที่เราจะโพสต์นะครับ อาจจะโพสต์วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วแต่เราครับ ตั้งไว้ล่วงหน้าได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะโพสต์วันนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็เวลานะครับ ระบบก็จะเลือกเวลานะครับ โดยยึดเวลาปัจจุบันนะครับ คือตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบเก้า นะครับ ระบบก็ โพสต์อีกที แปดโมงนะครับ แปดโมงมันคงไม่ทันนะครับ กว่ามันจะรันนะครับ มันก็เราก็ตั้งเวลาไปครับ ส่วนมากเราตั้งเวลาเราคงไม่ได้มาตั้งใกล้ๆครับ อาจจะตั้งไว้ตรงทับช่วงที่คนที่เขาเล่น Facebook กันเยอะๆนะครับ ช่วงที่มีคนเล่นหรือช่วงเที่ยง ถ้าเป็นเวลาทำงานนะครับ เวลาพักเที่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็จะตั้งไว้ แปดโมงครึ่งแล้วกันนะครับ ครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ ตรงนี้เราปรับได้นะครับ สามสิบ ความล่าช้านะครับ ในการเวลามันรันเสร็จกลุ่มหนึ่งมันจะรันกลุ่มถัดไปนะครับ คลิปน่าจะสอนละเอียดหน่อยนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ รูปก็ ที่เราสปรินไว้ครับ ก็ copy มาใส่ครับ มาใส่เลยนะครับ ตรงนี้ก็ ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ ทดลอง ใช้งานฟรีก่อนนะครับ เดี๋ยวแล้ว พอแอดมินจะปิดเองนะครับ ถ้า ทดลองใช้งานพอสมควรแก่เวลาอันเป็นว่าเข้าใจแล้วครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ เมื่อกี้เลือกกลุ่มไป อ่าเลือกกลุ่มไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะ โพสต์นะครับ ระบบก็จะรันนะครับ ครับสั่งงานนะครับเนี่ยครับ สั่งงานไว้ครับ ระบบคอนนะครับ คือตั้งเวลาโพสต์นะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าเราจะโพสต์อะไรบ้างนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปปิดมันนะครับ ให้มันสั่งงานจนเสร็จก่อนนะครับ ค่อยปิดมันนะครับ ผมก็จะมา ดูตรงนี้ครับ เมนูนี้นะครับ ดูว่าเราจะโพสต์นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะโพสต์เราจะโพสต์ในกลุ่มนี้ครับ เวลาเนี้ยแปดโมงครึ่งนะครับ วันที่นี่ครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นงานของเราที่มันจะรอโพสต์นะครับ อันไหนโพสต์ไปแล้วมันจะหายไปนะครับ ถ้า เราตั้งเวลาไว้แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ อันไหนที่มันยังเหลืออยู่ครับ มันไม่โพสต์ครับ เราก็ สามารถ เนี่ยครับ ลบกากบาทสีแดงนะครับ คือลบอันเดียวครับ หรืออันด้านล่าง อันด้านหลังครับ กดปุ๊บมันก็จะลบทั้งหมดนะครับ กรณีคุณ สั่งโพสต์รอบเดียวนะครับ แต่ถ้าสั่งโพสต์หลายๆอันก็อย่าไปกดนะครับ เดี๋ยวมันลบทิ้งหมดนะครับ นะครับ ก็มารอดูมันมันรันจนหมดนะครับ ตรงนี้ ก็รันจนหมดมันก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ คลิปมันก็จะนานนะครับ เป็นอันว่า พอมันรันจนหมดแล้วเราก็มาดูตรง เมนูตรงนี้นะครับ ที่จะโพสต์นะครับ ครับ เสร็จแล้วเราอยากสั่งงานอีกได้ไหมครับ ได้ครับ เราก็ ไปสั่งพอมัน ตรงนี้จนเสร็จครับ เราก็สั่งงานโพสต์เรื่องใหม่ครับ ใช้งานได้เต็มที่ครับ นะครับ ก็ ก็พอเข้าใจกันนะครับ ยังไงถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยนะครับ สำหรับการ สอนการโพสต์ลิงก์นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะกันนะครับ สวัสดีครับ